โดน ล่ออกแล้วก็ติดคุกเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปแล้วนะครับสำหรับตำรวจอย่างน้อย6คนนะครับ6คนตรงนี้ดิ้นกันใหญ่เลยนะครับดิ้นผมใช้คำว่าดิ้นเพราะว่า ตัวใครตัวมันนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะจะมีมหกรรมซัดทอดเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่ทั้งซัดทอดกันเองเพื่อดึงตัวเองเนี่ยว่าไม่มีส่วนกระทำความผิดหรือจะไปซัดทอดคนที่อยู่สูง นะไหนๆก็ เอาขอยืมคำสกายนะไหนๆก็ชี้หายแล้วนะก็อย่าชี้หายคนเดียวสินะครับก็ สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะเรียกว่า แก้ตัวหน่อยนะเพื่อที่จะทำลายระบบรีดไถการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรต่างๆนานาออกมาให้หมดนะครับเพราะเมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวเนชั่นไปดูนะฮะยุคลชนข่าวนะเนชั่นทันข่าวค่ำตั้งแต่ 6 โมงเย็น จนถึง 2 ทุ่มครึ่งขออนุญาตโปรโมทนิดหนึ่งนะไปดูมันจะได้รายละเอียดเยอะคือ6คนเนี่ย มันมีคนหนึ่งพยายามบอกว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยว ผมไม่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมไม่รู้คุณผู้ชมเข้าใจคำพูดคำนี้ไหม เขา พูดแบบนี้ก็หมายความว่าเขายอมรับนะ ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแล้วนะ แต่เขาบอกว่าเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งไงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นเห็นไหม มันคือการพูดเพื่อเอาตัวเองรอดแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการ confirm ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริง ก็หมายความว่าก็โยนให้คนอื่นไงดึงตัวเองรอด นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูมหกรรมซัดทอด149กับ157นะฮะ149เรียกรับผลประโยชน์จับแล้วปล่อยเรียกเงินมาคงไม่ต้องลงรายละเอียดไปขู่เขาถ้าไม่จ่ายมันติดคุก โทษสูงสุดคือประหารชีวิต ก็คือมันก็คงไม่ประหารหรอกนะแต่มันก็คงติดคุกหนักอยู่เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ มันก็จริงๆมันก็หลายปีแต่ไม่นานมานี้นะครับบ้านเราเนี่ยทำศาลขึ้นมาใหม่ศาลหนึ่งแผนกหนึ่งเรียกว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เป็นศาลที่ถูกออกแบบมา ทั้งวิธีพิจารณาความทั้งความชำนาญ ของผู้พิพากษา และ สไตล์ผู้พิพากษา พิจารณาเฉพาะคดีแบบนี้คดีเจ้าหน้าที่รัฐทุจริต ทรงเนี่ย แล้ว คดีมันก็จะเร็วนะครับ แล้วก็ลงโทษหนักเพราะเป็นศาลเฉพาะ เดี๋ยวคอยดูนะเพราะเมื่อวานนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันนะครับศาลไม่ให้ประกันเนี่ยโหนะเหตุผลศาลเนี่ยแทบจะตบหน้าเลยนะครับ นะ ไม่รู้นะผมอ่านข่าวคนก็บอกว่าพยายามเป็นกลางหน่อยไม่เป็นกลางอะนะผมลำเอียงอยู่เคียงข้างชาวบ้านอยู่แล้วนะ อยู่เคียงข้างคือเหตุการณ์แบบนี้รีดไถแบบนี้มันเอาเปรียบชาวบ้านประชาชนมานานแล้วผมสะใจเลยนะผมอ่านข่าวเนี่ยผมบอกตรงๆนะ คนบอกเอ้ยเก็บอาการหน่อยนะอ่านข่าวทำเพจก็ส่วนหนึ่งแต่ออกทีวี ก็ส่วนหนึ่ง ลึกๆผมสะใจ พูดจริงๆนะแต่บางครั้งก็ คนเรามันสะใจอ่ะมันจะให้รักษาอาการยังไงอ่ะ <laughs> สะใจไม่ใช่อะไรมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมไป เหยียบย่ำซ้ำเติมนะคือแม่งเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบชาวบ้านชาวช่องมาไม่รู้จะกี่ชาติกี่ปีแล้ว ศาลบอกว่าไงรู้ไหมหนึ่ง คุณพวกคุณทำลายกระบวนการยุติธรรม คำว่ากระบวนการยุติธรรมก็หมายถึงศาลด้วยไง คุณทำลายภาพลักษณ์เพราะคุณเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมเป็นตำรวจไงคุณเป็นผู้รักษากฎหมายไง ตบหน้าดอกที่หนึ่ง ศาลก็พยายามพูดถึงเรื่องของ การที่คุณเนี่ยนะ อะไรนะคุณเป็นตำรวจ นะ เขาก็กลัวว่าคุณจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน เขาก็กลัวว่าคุณมีโอกาสจะหลบหนี ดูสิ ศาลเนี่ยซัดเหลืออันเดียวที่ศาลไม่ได้พูดก็คือเรื่องภาพลักษณ์ประเทศอาจจะดูว่าเอ้ยมันเป็นเรื่อง เกินไปเกินในข้อกฎหมายไปแต่ศาลพูดชัดนะ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆนะชาวบ้านมึงอะทำให้ภาพลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมประเทศนี้มันเสียหายหมด คนเขาไม่ได้ด่าแต่มึง มันก็ลามมาถึงอัยการเดี๋ยวก็ลามมาถึงศาลถ้าตัดสินนู่นนี่นั่นไม่นั่นอีกเข้าใจป่ะ เพราะนั้นเนี่ยโหนะ ต้องอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็ไม่ให้ประกัน นะแล้วอัตราโทษมันก็สูง ก็เข้าเรือนจำไป แล้วหลังจากนั้นพอตกเย็นๆมั้งฮะ กองบังคับการตำรวจนครบาล1ก็มีเอกสารให้ไล่ออกจากทางราชการไว้ก่อน องค์กรตำรวจนี่ไม่ไหว คืองานนี้ต้องขอบคุณคุณชูวิทย์นะขอบคุณคุณสกายขอบคุณดาราสาวชาวไต้หวัน โดยเฉพาะ ขอบคุณเท่ากันหมดเลย ถ้าทั้ง3คนไม่ออกมาสู้นะไม่ออกมาทำขนาดนี้นะ ตำรวจก็ให้ย้ายไม่ไล่ออกนะครับ โทษทางวินัยแม่งคุณสอบกันเองอ่ะคุณต้องไล่ออกตั้งแต่วันแรกแล้วนี่คุณต้องรอให้สกายบินมาต้องรอให้ชูวิทย์ออกมาแฉต้องรอให้ศาล เข้าคุกก่อน คุณถึงจะแจ้งข้อหา149คุณถึงจะ ไล่ออก จริงๆอ่ะ การไล่ออกเนี่ยคุณควรต้องทำไว้ก่อนเลยเพราะมันคือการไล่ออกไว้ก่อน แต่พอถึงเวลาคุณแค่ย้าย จนศาลสั่งให้เข้าคุกอ่ะ คุณถึงให้ออก วินัยมันต้องมาก่อนกฎหมายอยู่แล้ว การตรวจสอบกันเองภายในเนี่ยมันต้องชัดเจนสินะเพราะนั้น ไม่ไหวอะนะไม่ไหว แล้วนี่ก็คือ มาตรฐานล่าสุดนะ ที่ประชาชนคนไทยต้องเหนื่อยก่อนที่ตำรวจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหนื่อยครับ นะ ก็ขอบคุณอีกรอบขอบคุณคุณชูวิทย์ขอบคุณ คุณดาราสาวไต้หวันขอบคุณคุณสกายนะครับที่ ทำให้เห็นว่าประเทศนี้ยังพอมีทาง ยังพอมีทาง ก็คือถ้าช่วยกันสู้ถ้ามีคนแบบคุณชูวิทย์เยอะๆนะมีคุณแบบคนสกายเยอะๆมีคุณแบบดาราสาวไต้หวันเยอะๆมันก็จะทำให้คนรุ่นใหม่นี่เห็นว่าเอ้ยเราแฉได้เนี่ยเราลุกขึ้นมาสู้ได้เราเรียกร้องได้ไม่ต้องไปกลัว นะแล้ววันหนึ่งเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันต้องเข้าคุก เพราะอะไรรู้ไหมในคำสั่งของศาลไม่ให้ประกันเนี่ยศาลก็พูดชัดไงศาลก็ไม่ชอบ คุณทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายกระบวนการยุติธรรมก็คือตำรวจอัยการศาลเนี่ย มันทำให้ เขาเสียหายไปด้วยไง เพราะฉะนั้น นี่คือ3คน ที่ทำให้พวกเรามีหวัง ว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ถ้าพวกเราช่วยกันครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคลคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ